เป็นไงครับ ทุ่งดอกกระเจียว สวยงาม เห็นบ่ครับงามบ่งามบ่พี่น้องเบิ่ง ดอกสีขาวแต่ว่าตอนนี้ย่างกลับนี่ติไหวบ่ มันระยะทาง 2-3 กิโลย่างลงเขาจนว่าบีแข้งปั่น เนี่ยครับ บรรยากาศดีดีครับ บรรยากาศดีครับมันเบิ่งนะ บรรยากาศดีมากเลยมึงครับ
มันก็หลายอยู่ดอกสีขาวแต่ว่ามันบ่พ้นหญ้า
สวยเด้อครับ
ต้นจักหน่อย คิดว่าได้
มันดอกสีขาวมันจะต่ำเนาะ
มันบ่ทันได้ขึ้นดอก มันจะต้นมัน
มึงครับ มึงปลาดอกกระเจียว
บางหลาย มันก่อนเวลาว่าซั่น มันจักหน่อยมันก็จะออกดอก
เอ้าเพิ่นเขาบอกช่วงนี้เด้
ช่วงนี้มันทันเป็นดอกอยู่บ่เห็น
มิถุนาถึงเดือนสิงหาเนาะในปลาย มิถุนาถึงดอก
ดอกมันบ่ทันขึ้น
เดือนสิงหา ทุ่งดอกกระเจียวครับ อยู่อุทยาน ไทรทอง โอ้แต่ว่าผมย่างมานี่ผมสิบ่ไหวแล้วขาอ่อน <laughs> โอ้ยเมื่อยครับ ย่างลงเขามาเลยครับแล้วตอนกลับไปก็ต้อง ย่างขึ้นเขาอีกครับไปผา หำหดอีกครับลงไปข้างล่างก็จะมีน้ำตก น้ำตกเอียงกว่า
ใส่ท้อง
น้ำตกไทรทอง แล้วก็ต้นไม้พันปีต้นเอียงกว่า
แล้ว
ที่เรา ไปเจ้า คนที่เพิ่นอยู่หันเจ้าหน้าที่
บ่รู้ชื่อ แต่ว่าต้นไม้พันปี
เราบอกว่าต้นไม้พันปี ลงจากเขาหมดแล้วครับแต่ขึ้นเขามาสูงมากนะครับ มันธรรมดาขึ้นเขานี่ สูงชัน
ห้ามบอกนอกเส้นทางที่ห้องคนงานนี่
แม้ เฮาต้องบ่ออกเด้กระสานว่าสิเสีย5,000เด้ 5,000 นะออกนอกเส้นทางนะ
เฮ็ดเลย
ฮะ
เฮ็ดเบิ่ง
ไส เขามาเบิ่งอันดอกกระเจียวเฮามาเบิ่งเห็ดติ
เดี๋ยวมีเห็ดมันกินได้เก็บไปแกง
เบิ่งครับเบิ่ง
แกงแรง
โอ้ใจถึงพึ่งได้อีหลีวะ นะครับ ชมธรรมชาติครับธรรมชาติอีหลี ต้นไม้เขียวขจี ดอกกระเจียวก็เยอะแยะ